เราเริ่มอ่านกันนะครับ การอ่านบทความเป็นการอ่านแบบอ่านสดนะเดี๋ยวบางทีอ่านไปอาจจะติดติดขัดขัดแปลไม่ออกบ้าง แปลสะดุดบ้างหรือว่าอาจจะต้องแวะไปเปิดดิกบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็ จะได้ อรรถรสอีกแบบหนึ่งเนาะไม่ได้อ่านแบบเตรียมตัวมาก่อนนะครับอ่านสดๆเลยพร้อมๆกันนี่แหละ บทความจั่วหัวว่าเป็นชื่อเรื่องนี้นะครับ อาคารของท่านเนี่ยทำงาน เป็นอาคารที่ใช้พลังงานสุทธิเป็นศูนย์ไหม หรือว่าเป็นอาคารที่ปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ไหมนะครับ เขาก็เกริ่นนำย่อหน้าแรกมานะครับ บอกว่าใน ฤดูใบไม้ผลินะครับของปี 2023 ฤดูใบไม้ผลิก็อยู่แถวแถว ประมาณ กุมภามีนาเมษาอะไรประมาณนี้นะครับASHRAE ก็ได้ตีพิมพ์ ฉบับแรกนะครับของ standard เบอร์นี้นะ228นะครับ ชื่อว่า Standard Method นะครับเป็น วิธีมาตรฐานนะครับในการประเมิน ว่าสมรรถนะของอาคารเนี่ยเป็น Zero Net Energy หรือว่าเป็น Zero Net Carbon อ๋อไม่ใช่เอาใหม่นะ เป็นวิธีมาตรฐานในการประเมิน สมรรถนะของอาคารนะครับ ว่าเป็น Net Zero Energy และเป็น Net Zero Net Carbon นะครับ คือคำเดี๋ยวนอกเรื่องหน่อยนะคือคำสมัยก่อนเนี่ยตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็น Net Zero Energy Net Zero Carbon อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ไม่แน่ใจไอเดียมันก็เหมือนเคยฟังแต่ว่าลืมไปละนะครับคือ ASHRAE สลับคำอ่ะ จาก Net Zero กลายเป็น Zero Net อย่างเงี้ยเราก็มักจะ ได้ยิน Zero Net Energy Zero Net Carbon เนี่ย เฉพาะของ ASHRAE เข้าใจว่าเป็นแบบนี้นะ อ่ะกลับมาเพราะว่า Standard นี้ออกมานะครับเป็นวิธีการมาตรฐานในการประเมิน ว่าเมื่อไหร่ถึงจะถือว่าเป็น Zero Net Energy เมื่อไหร่ถึงจะถือว่าเป็น Zero Net Carbon นะครับ ในมาตรฐานนี้ก็ Content คือบรรจุนะก็มีวิธีในการประเมินอาคารนะครับหรือว่ากลุ่มอาคารนะครับ เพื่อที่จะประเมินว่า อาคารเหล่านั้นเนี่ยมัน achieve นะครับ มันบรรลุเงื่อนไขว่าเป็น Zero Net Energy ไหม นะและหรือนะครับและหรือนะเป็น Zero Net Carbon ไหมนะครับ บทความนี้เนี่ยก็จะ outline นะครับก็คือเหมือนกับให้ภาพรวมอ่ะให้ภาพ overview อ่ะนะครับให้โครง ว่า วิธีการประเมินนะวิธีการวัดวิธีการประเมิน ที่อยู่ใน Standard 228 เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะให้รายละเอียดนะครับ ว่ามันพัฒนามายังไงนะครับ แล้วก็ ตัว Standard 228 เนี่ยมัน เทียบนะครับ หรือว่าสัมพันธ์กับ Standard ของ ASHRAE ตัวอื่นๆนะซึ่งมันเกี่ยวพันกับเรื่องคาร์บอนเนี่ยอย่างนะครับ